สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอรับสู่ เออ ไงดีห้องผมนะครับ ก็ตอนแรกเลยก็นะอูอัดไปแล้วแต่เสือกไปตั้ง iPad มันก็เลยแบบจอมันก็เลยเอียงใช่ไหมเออ เพราะงั้นดูมันลำบากอย่าต้องเอียงคอดูกันนะครับ ก็เลย เออ อัดใหม่ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเค ก็อย่างที่โพสต์บอกไปแล้วว่าจะอัดห้องผมนะครับ โหดูเมาส์ครับ เคสดำคีย์บอร์ดดำ หูฟังดำอะไรดำหมดนะครับ แต่ว่าเมาส์สีชมพู โอ้อายอายหาวเก็บก่อนเก็บก่อน นะครับ โอเค ก็เนี่ยแหละนะครับ คือห้องผมห้องคือห้องผมเนี่ยมันไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับ ก็ มีอยู่แค่นี้นะครับ โอ้ย ไม่ค่อยเห็นก็มีทีวีก็เฮ้ยมืดเลยเฮ้ย ก็โอเค มีทีวี มีแอร์ นะครับ เพราะว่าทำไมห้องมันดูเก่าก็คือ ห้องเนี้ยสร้างตั้งแต่ผมปอะไรวะปสี่ปห้านะครับ ก็มันก็เลยต้อง นั่นแหละครับ ตามสภาพนั่นแหละครับ ก็คือนี่ก็เตียงที่ผมนอน นี่ก็คือโต๊ะคอม ถามว่าทำไมโต๊ะคอมติดกับเตียงก็คือผมคือโต๊ะคอมผมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ติดกับเตียง พอเล่นเสร็จก็ปิดคอมนอน พอ พออะไรดี พอตื่นเปิดคอมเล่น ถุย ไม่ใช่นะครับ ก็โอเค อันนี้ก็พัดลมนะ อ่า อันนี้ก็อะไรวะ อ๋อ เสื้อกันหนาวอันนี้ เสื้อที่ผมชอบใส่สุด โอเค ถามว่านี่คือกล่องอะไรที่เคยโพสถ่ายรูปโพสแล้วถามกัน เอ้ยเชียรองเท้ายุงกล่อง โอเค ก็คือกล่องเคส G-View นั่นแหละครับ ก็คือเป็นกล่องของ Genesis ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือแต่ตอนนี้ไอ้เคสข้างหน้ามันหลุด เห็นไหมไอ้ตรงเทาๆอ่ะ นั่นแหละครับ คือมันหลุด แล้วผมต้องใส่ใหม่ ก็คือขี้เกียจแกะฝาข้างออกแล้วนั่งใส่ใหม่ คือ ไว้ก่อนนะครับ ก็โอเคมาดูเลยดีกว่าหน้าคอมนะครับ ก็คือผมอยู่ความจริงก็ ห้องผมเนี่ย แม่จะชอบเข้ามานั่งดูหนังก็เลยชอบเอาของกินอะไรเงี้ยมาไว้ห้องผม นะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยกินพวกขนมขบเคี้ยวเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็นะครับ แล้วก็ของเล่นก็จะเป็นของหลานนะครับ เดี๋ยวหน้ากล้องอยู่ไหนวะ หาก่อน อ๋อ เจอแล้วนะครับ ก็ ก็ขนมอะไรเงี้ยก็มาเอ้ย แต่อันนี้ของผม ไหนวะ ไหนวะ เอ้ย โอ้โห มองไม่เห็น นี่ชอบกินไม่เกี่ยวกันละ นะครับ โอเค ก็มาดูหน้าคอมกันเลยดีกว่านะฮะ อ่า จะได้ตอบคำถามเรื่องการ์ดจอไปเรื่อยเลย เอ๊ะ มันไหนวะ อ๋อ โอเค การ์ดจอนะครับที่ผมใช้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ นี่ ไอ้เหี้ยจับผิด มองผ่านจอมันจะผิด ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ เนี่ยแหละ นะครับ ก็จะใช้ตัว เอช ไอ เอส เอ่อ ค่าย เอช ดี หกแปดห้าศูนย์นี่แหละครับ แต่ แต่ในกล่องนี้มีอยู่อีกตัวนึงนะครับ จะเป็น สี่แปด หรือ สี่หก อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละครับ ก็ นี่เพลงดังว่ะ ก็คือพี่ก็คือตอนแรกก็จะให้กายอะไรครับ แต่คือตอนแรกพี่พี่ขออ่ะ นะครับ คือพี่ชายของผมเนี่ยขอเขาขอแบบ ยังไงดีอะเขาจะเอาไปใส่คอมเขาเล่นบ้างนะครับ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่เอาไปนะครับ ก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็นี่ก็คือหน้าจอคอมนะครับ แล้วก็ ไหนวะ อันนี้ก็อ่า ปึ๊บปึ๊บอยู่นี่เลย นั่งดีๆครับ นั่งดีๆนะครับ นี่มัดคอร์ด <laughs> แล้วนี่ก็ เอ้า ก็บอกไม่ให้ทำ <laughs> โอเคปล่อยไปก่อนนะครับ ก็นี่มัดคอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมแท้กันเลยดีกว่าว่ามีเกมอะไรบ้างก็ ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกขอโหลดกันแล้วผมจะให้ยังไงผมเล่นแท้ครับ ก็จะบอก นี่ มันไม่เห็นเกมแรกก็คือมาเฟีย มาเฟียสอง ถามว่ามาเฟียสองซื้อมาในราคาเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ไม่ถึงห้าร้อยอ่ะนะครับ ไม่ ไม่ใช่ราคาจริงอ่ะ ก็เพราะว่า คือนี้เจ้าของไอ ผมซื้อที่ตลาดนัดใช่ไหม มันก็เออวางขายอยู่ตามตลาดนัด ผมเห็นมันน่าสนดีผมก็เลยซื้อ นะครับ แล้วก็เอาจริงๆตอนนั้นผมไม่รู้จักเลยว่า Steam คืออะไร ไม่รู้ว่าลงไม่ต้องใช้เน็ตคือไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ Element Return นี่ Zero Research Battlefield สาม เล่นจบไปแล้ว ลบไปแล้ว <laughs> ลบเครื่อง นี่ Assassin's Creed สาม Max Payne สาม แล้วก็ อื้อหือ Sleeping Dog ครับ เกมนี้นี่คือผมไม่ได้ซื้อนะครับ คือพ่อผมซื้อ คิดว่าเป็น หนังทหาร เพราะว่าพ่อชอบดูหนังทหารก็เลยเห็น ก็เลยซื้อ พ่อก็บอกว่าทำไมมัน ถึงว่าทำไมมันแพงจัง ครับ เท่าไหร่วะ ไม่มีราคาด้วย อันนี้ถ่ายจาก iPad นะครับ ก็โอเค จอมันจะเล็กหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ไม่เคยถ่าย อันนี้ก็ Splinter Cell ก็ที่ซื้อกับคุณกายนะครับ ก็ที่คุณกายเขา unbox ไปให้ดูนะครับ ก็พังนี้แหละ ไม่ได้ลงเลย Counter Strike Global นั่นแหละ ใช่ ใช่ป่ะ นี่ก็นี่ Clear Revision นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็หลายเกมนะที่อัดไปให้ดูเกือบหมดเลยแหละนะครับ ก็ โอเค ก็อันนี้ไม่ได้อัด อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลง อันนี้ก็อัดแล้ว อัดอยู่ ยังไม่จบด้วย อันนี้ก็อัดอยู่ยังไม่จบด้วย ไม่ได้อัดครับ โอเค เก็บ ก็ไว้พวกเกมพวก เอ่อ Call of Duty พวกเกมต่างๆเนี่ย คือซื้อใน Steam เอาครับ แล้วก็ Far Cry สามก็มีคนส่งให้อย่างที่ผมบอก อุ้ยชิดสะดุด โอ้สะดุดสะดุดขอบเตียงตัวเองมัวแต่มองจอเดินมันจะไปรู้เรื่องไหมเนี่ยนะครับก็คือ ถามว่าพวกคุณกายเคยมาเที่ยวห้องผมไหมเคยครับแต่ก่อนตรงโต๊ะเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยนะครับโต๊ะ โต๊ะเออโต๊ะเนี้ยนะครับ ก่อนที่จะเป็นโต๊ะเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นจอทีวีเล็กๆนะครับเป็น เพย์สองนะครับก็เล่นกับคุณกายบ่อยๆนะครับโอ้โหแบบ หนุกครับแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเล่นแป้งกับเพื่อนตรงเนี้ยแหละครับเออนั่งเล่นกันนะครับเล่นแป้งกันโอ้โหห้องเต็มไปด้วยฝุ่นหลังจากนั้นก็โดนแม่ตบไป <laughs> เข็ดเลยนะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็เป็น ห้องผมก็คือเป็นห้องเล็กก็เพราะว่าบอกแล้วทำมาแต่เด็กพ่อก็เลยไม่ได้ทำห้องกว้าง ห้องกว้างเออพูด <laughs> นะครับก็โอเคอ้าวอ้าว อืม โอเคก็ อันนี้ถามว่านี่คือผงอะไรก็ คนที่เออออกกำลังกายฟิตเนสก็จะรู้แต่ เด็กสมัยนี้ก็คง ยากนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะก็คือเป็นเวย์โปรตีนนะครับก็ เวย์โปรตีนนะครับโอเครู้แค่นั้นแหละนะครับก็ เฮ้ยเปิดเพลงด้วยมันมันรู้สึกเงียบเหงาเกิน ไม่ได้ครับ มันต้องเปิดเพลงครับไหนวะ เพลงนี้ก็ได้ นะครับก็ถามว่าโทรศัพท์ใช้รุ่นอะไรก็บอก <laughs> บอกละเอียดกับตัวเองไปเลยดีกว่า นะครับไอ้นี่นี่นี่ นะครับก็ใช้ บี บี นะครับ ก็เท่าไหร่วะ ห้าพัน กว่ามั้งหรือ สี่พัน กว่าเนี่ยแหละก็คือ คือเครื่องเก่ามันหายนะครับ เครื่องเป็นหมื่นมันหายพ่อก็เลยซื้อเครื่องนี้ให้ไม่งั้นเดี๋ยวรักษาไม่ดีก็ก็โอเคครับก็ถามว่าพินแจกไหมพินก็คือไม่แจกนะครับก็เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่า เอ้ยขยับขยับให้มันดูจอเต็มๆ โอเคก็คือไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับคือเติมโปรก็ไม่ได้ออนไม่ได้เล่น บี บี อะไรเลยก็คือไม่แอดใครนะครับก็ มีเฉพาะในแค่เพื่อนไม่กี่คนเท่านั้นนั่นแหละนะฮะไม่กี่คนก็เลยไม่ได้เล่น ก็ไม่รู้เอาไปก็ผมก็ไม่เติมก็ไม่นั่นอยู่ดีนะครับก็โอเคก็เดี๋ยว อันนั้นข้างบนนั้นก็มีปฏิทินก็เดี๋ยววันที่ เออไม่ต้องบอกนี่หว่าเพราะก็ไม่ได้นั่นนี่หว่าเออเนาะเออครับโอเค ถามว่าอ่ะดูเตียงดีกว่าทำไมผ้าผ้าที่นอนมันแอบแบ๊ว ทำไมมันเอออ๋อ อันนี้ที่ชาร์จแล้วก่อนอืมถามว่าทำไมเตียงมันแอบแบ๊ว เป็นลายปุกกะใช่ปะนะครับน่าจะใช่นะครับทำไมเตียงแม่งเป็นอย่างนี้ก็ แม่ซื้อให้แม่หรือพี่วะ นั่นแหละนั่นแหละซื้อให้แล้วกันนั่นแหละครับก็โอเคก็ ข้างบนก็เออชอบอ่านการ์ตูนก็คือซื้อมาแล้วยัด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  นะครับก็จะเป็นการ์ตูนอะไรวะโซนิเตอร์เบลเซบับแล้วก็ฮายาเตะนะครับที่ผมอ่านไอ้ไอ้พวกอื่นๆก็คือดูแล้วก็มีรีบอร์นด้วย นะครับก็ อันนี้ก็คือกล่อง ไม่รู้จะ <laughs> มีคนบอกเอาไปเอ้ยในกล่องนี้มีมีมีเคสเก่าไหมให้ไงวะ เคสเก่ามีไหมไง อ๋อ ไหนวะ อ๋อ นี่กล่อง power supply ไหนวะ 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 อ๋อ นี่มีเคสเก่าอยู่นะครับ โอ้โห เออ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเคสเก่า แล้วก็ปล่อยให้หลานแบบกระโดดเหยียบเหยียบเหยียบกระทืบ ดีไม่ ไม่พัง เอา โอเค เก็บก่อน เก็บก่อน ขอเก็บก่อนครับ โอเค ก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะครับ ไอ้ส่วนโซนนู้นก็ไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้นะครับ คือพวกเสื้อ โอ้ ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ รองเท้าตก ก็คือเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแหละครับ ก็ โอเคบอก อืม อย่าลง อย่าลงนะลูก ลูกอยู่เฉยๆ อืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ ก็ อ่า ดูไมค์ก่อนดีกว่า ไมค์ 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 ถุงมือ ถุงมือ ติด โอเค ไมค์ก็เป็นไมค์นี้นะครับ นี่นะครับ ไมค์ ไมค์ก็รา ไมค์เป็นละ เป็นไอ้ตั้งโต๊ะนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ ราคาก็สองร้อยห้าสิบ เอ้ย เอ้ย ร้อยห้าสิบมั้งนะครับ ยี่ห้อ มองไม่ค่อยชัดว่ะ นะครับ ก็คือ คือว่าโอเคอ่ะ ขอให้แค่มีที่กันลมก็พอแล้วนะครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ไงดีวะ โอเค ก็ต้องขอลาพี่แม่นะครับ เพราะห้องผมนี่มัน ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ อึ๊บ โอ้ พอนอนแล้ว หลายคนบอกคุยกับผมนะ พอนอนเสียงผมจะเปลี่ยน ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ดูหน้าจอคอมไปนะครับ โอเค โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรละ บายแจ้